สูตรใหม่ประกันสังคมนะครับส่งประกันสังคมมาตรา 33 มา 21 ปี ส่งมาตรา 39 มา 5 ปี จากเงินบำนาญที่ได้แค่ 1,752 บาท อาจได้ถึงนะครับ 4,759 บาทเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ นะครับอย่า ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าสูตรบำนาญณปัจจุบันนะครับสูตรที่เราใช้ปัจจุบันเนี่ยถ้าส่งมาตรา 33 มาแล้วมาส่งมาตรา 39 ในช่วง 5 ปีสุดท้ายนะครับบำนาญที่จะได้รับมันจะอยู่ที่ฐานนะครับของมาตรา 39 ทันทีเลย นั่นก็คือฐาน 4,800 บาท เวลาคำนวณเนี่ย 22 ปีลบ15 เท่ากับ 7 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 7 เท่ากับ 10.5% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 10.5% ที่จะได้เพิ่มเป็น 30.5% 30.5% ของ 4,800 บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับ 1,464 บาทนะครับ สูตรณปัจจุบันจะได้ประมาณนี้ แต่คราวนี้การปรับสูตรแคร์สูตรใหม่ มันจะไม่ได้ใช้ฐาน 60 เดือนสุดท้ายแล้ว แต่จะใช้ฐานทั้งหมดที่เราส่งมานะครับ ฐานจำนวนเดือนทั้งหมดที่เราส่งมา อย่างเช่น 22 ปีเนี่ยมัน 264 เดือน โดยประมาณนะครับ เราก็คำนวณได้เลยนะครับ โดยส่งมาตรา 33 ตัวอย่างนะ 17 ปี ฐาน 15,000 นะครับฐาน 15,000 ฐานรวม 3,60,000 บาทนะครับ ส่งมาตรา 39 นะครับ 5 ปี ฐาน 4,800 ฐานรวม 288,000 บาท บวกกันเป็น 3,348,000 บาทนะครับ หาร 264 เดือนนะครับ ก็เท่ากับฐาน 12,681 บาท 82 สตางค์นั่นเองนะครับฐานตัวนี้เอาเข้าสูตรนะครับทำงานส่งประกันสังคมมา 22 ปี ฐาน 12,681 บาท หรือ 82 บาทปัดขึ้นหน่อยนะครับ วิธีการคำนวณ 22 ปีลบ15 เท่ากับ 7 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 7 เท่ากับ 10.5% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 10.5% ที่จะได้เพิ่มเป็น 30.5% 30.5% ของ 12,682 บาท ก็เท่ากับบำนาญที่คุณจะได้รับนะครับตัวสูตรแคร์สูตรใหม่คร่าวๆคือ 3,868 บาท ต่างกันขนาดไหนนะครับ ลองเอาสูตรเก่าสูตรใหม่ตั้งลบสูตรเก่านะครับ ก็เท่ากับเพิ่ม 2,404 บาทนะเห็นไหมเพิ่มมาเยอะเลยทีเดียวนะครับ เพราะนั้นสูตรแคร์สูตรที่จะนำมาใช้ในปี 69 นะครับ หรือปีหน้าเนี่ยจะเป็นสูตรที่ช่วยให้ถ้าเราได้รับบำนาญน้อยๆ มันก็จะปรับเป็นบำนาญที่เหมาะสมนะ แต่ถ้าใครส่งมาตรา 39 มาเยอะกว่ามาตรา 33 แล้วก็ส่งมาหลายปีเนี่ย มันอาจจะปรับไม่ได้เยอะมากเท่านะครับ คนที่จะปรับเยอะเนี่ยส่วนใหญ่จะเคยส่งมาตรา 33 มานานกว่า แล้วก็มาส่งมาตรา 39 ในช่วง 60 เดือนสุดท้าย บำนาญเนี่ยมันก็เลยได้น้อยแต่พอปรับปุ๊บบำนาญจะได้เยอะขึ้นเพราะว่าฐานเฉลี่ยโดยรวมมันเยอะนะครับฐานอื่นเนี่ยมันฐานมาตรา33มันเยอะนะครับอันนี้คือความแตกต่างถ้าใครไม่รู้จักสูตรแคร์นะครับไปดูกันก่อนจากกันนะครับเรามาทำความรู้จักกับสูตรแคร์นะครับหรือสูตร บำนาญประกันสังคมที่คาดว่าในวันข้างหน้าจะได้ใช้กันนะครับสูตรแคร์คืออะไรสูตรแคร์คือการคำนวณเฉลี่ยตลอดชีวิตการทำงานนะครับโดยจะคิดค่าจ้างทุกเดือนที่เคยส่งมาปรับ index ค่าจ้างในอดีตให้เป็นค่าเงินปัจจุบันก่อนนำมาคำนวณหรือเรียกว่าแบบปรับเงินเฟ้อเนาะนะครับปรับเงินเฟ้อให้มันสอดคล้องกันนะครับแล้วก็เน้นหลักส่งมากได้มากส่งน้อยได้น้อยตามสัดส่วนนะครับซึ่งข้อมูลนี้อ้างอิงจากนักคณิตศาสตร์ประกันภัยกองวิจัยและพัฒนาสำนักงานประกันสังคมซึ่งสูตรแคร์นั้นนะครับจะเริ่มใช้คาดว่าจะเริ่มใช้ในปี69แต่ไม่ต้องตกใจมันมีช่วงกติกาการเปลี่ยนผ่านนะครับ ซึ่งกติกาการเปลี่ยนผ่านนั้นผู้ที่รับบำนาญอยู่แล้วประมาณ 800,000 กว่าคนนิดๆเนี่ยนะครับ 1. ไม่มีใครได้รับบำนาญลดลงนะครับใครที่คำนวณสูตรใหม่แล้วได้บำนาญน้อยลงก็จะยึดบำนาญเดิมใครคำนวณสูตรใหม่แล้วได้บำนาญเพิ่มขึ้นก็จะใช้สูตรใหม่นะครับทำให้ทุกคนมีบำนาญที่เหมาะสมใครที่บำนาญหลักพันนิดๆ900 กว่าๆก็จะได้ บำนาญที่เหมาะสมกับคน ที่คุณเคยส่งมาเพราะนั้นมันจะได้เหมาะกันนะครับปรับเพิ่มทันทีเลยนะครับในปี ที่เริ่มใช้ก็คือปี 69 แล้วก็ในสู่การเปลี่ยนผ่านนั้นถ้าสูตรเก่าให้บำนาญมากกว่าจะคำนวณแบบผสมผสานนะครับเก่าบวกใหม่จ่ายตลอดชีวิตโดยแบ่งตามปีที่จะเริ่มรับบำนาญปี 68 ถึง 69 สูตรเก่า 100% ปี 70 สูตรเก่า 80% ใหม่ 20% ปี 71 เก่า 60% ใหม่ 40% ปี 72 เก่า 40% ใหม่ 60% ปี 73 เก่า 20% ใหม่ 80% ปี 74 เป็นต้นไปใช้สูตรแคร์เต็มรูปแบบการปรับ index นะครับค่าจ้างย้อนหลังแบบพิเศษนะครับ ปัญหาข้างต้นนะครับทำให้ไม่สามารถปรับ index ค่าจ้างแบบปกติได้จึงต้องใช้แนวทางพิเศษดังนี้ ก่อนปรับเพดานค่าจ้างมาตรา 33 ในอดีตจะถูก index ได้ไม่เกิน 15,000 บาทแต่หลังจากปรับฐานนะครับในปี 69 นะที่ฐานเดิม 15,000 จะเป็น 17,500 บาท จะสามารถปรับ index เกิน 15,000 ได้นะครับเช่นถ้าปรับ 5% ก็จะได้เป็น 15,750 บาทฐาน 4,800 บาทของมาตรา 39 จะใช้ index เพิ่มได้ก็ต่อ เมื่อมีการปรับฐานในอนาคตแต่ปัจจุบันยังไม่มีการปรับฐานในอนาคตนะครับก็ไม่ได้ปรับ index นะครับของมาตรา 39 นะ มีรายละเอียดย่อยเพื่อให้ผลลัพธ์โดยเฉลี่ยใกล้เคียงสูตร 60 เดือนสุดท้ายมากที่สุดแน่นอนว่าสูตร ตัวนี้นะครับสูตรตัวนี้ มันเป็นประโยชน์นะครับกับผู้ที่ส่งมาตรา39ในช่วง60เดือนสุดท้ายนะครับเป็นอย่างมากนะครับส่วนคนที่ส่งมาตรา33มาตลอดหรือคาดว่าในอนาคตนะครับจะส่งไปเรื่อยๆก็อาจจะมีผลบ้างทำให้บำนาญนะครับที่คาดว่าจะได้รับในอนาคตถ้าเทียบกับสูตรณปัจจุบันหรือสูตร60เดือนสุดท้ายเนี่ยนะครับเทียบกับสูตร60เดือนสุดท้ายก็อาจจะมีความ ต่างในเรื่องของบำนาญที่ลดลงนะครับอันนี้เฉพาะคนที่ส่งมาตรา33มาโดยตลอดโดยที่ไม่ได้ส่งมาตรา39เลยนะครับเพราะสูตร60เดือนสุดท้ายเฉลี่ยเนี่ยเขาคาดหวังว่า เรา นะครับจะพีคในช่วง5ปีก่อนเกษียณนะครับฐานมันจะอยู่สูงสุดใน5ปีก่อนเกษียณทำให้เราได้รับบำนาญที่เหมาะสมแล้วก็ได้รับบำนาญที่สูงที่สุดนั่นเอง นะครับแต่สูตรแคร์มันจะเฉลี่ยไงเพราะนั้นช่วงแรกๆของการทำงานเรามันไม่ได้ 15,000 ตลอดเราอาจจะได้ 11,000 2 11,000 12,000 นะครับหรือต่ำกว่านั้น 6,000 8,000 ก็มีนะครับในช่วงแรกๆอ่ะนี่คือสูตรแคร์นั่นเองใครอยากรู้จักสูตรแคร์หรือสอบถามอะไรเพิ่มเติมท้ายคลิปวิดีโอนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ